สวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ เรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้เป็นมุมมองนะคะ ที่สะท้อนถึงผู้คนในสถานการณ์บ้านเมืองและสังคมของเราไปด้วยนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องเล่าของน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอเล่าว่าเธอเป็นลูกสาวในครอบครัวคนจีนค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่าส่วนใหญ่พ่อแม่ก็มักจะให้ความสำคัญกับลูกชายมากกว่า ซึ่งครอบครัวเธอก็เป็นแบบนั้นเลยอะค่ะ พ่อของเธอค่อนข้างดุค่ะ แล้วก็ตีกรอบเธอไว้ เธอต้องช่วยแม่ทำงานบ้านตั้งแต่เด็กค่ะ เมื่อถึงช่วงเวลาที่ต้องเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษานะคะ เธอบอกพ่อแม่ว่าเธอจะเรียนในมหาวิทยาลัยเปิดแห่งหนึ่งค่ะ จะไม่ยอมเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนตามที่พ่อบังคับค่ะ เพราะเธออยากช่วยทางบ้านประหยัด และรู้ดีว่ายังไง เธอก็ต้องออกกลางคันแน่ๆ ถ้าเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนค่ะ เพราะเธอรู้ดีว่าสายป่านการเงินพ่อแม่น่าจะไม่ยาวพอ อีกอย่างหนึ่งเธอก็สามารถเดินทางไปกลับมาช่วยงานบ้านแม่ได้นะคะ พ่อของเธอโกรธมากค่ะ จึงให้เธอสัญญาว่าจะต้องเรียนจบภายในสี่ปี พร้อมกับพูดว่าจำไว้นะ ว่าคำพูดคือสัจจะ เป็นทั้งเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเธอ เธอรับปากค่ะ โดยสัญญาว่าจะเรียนจบในสี่ปีให้จงได้ เธอจึงพยายามเรียนหนักมาก นอกจากช่วยงานบ้านแล้ว เธอยังทำงานพิเศษของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ในที่สุด เธอก็พากเพียรเรียนจบสี่ปีตามที่สัญญากับพ่อไว้ สัจจะสัญญาระหว่างเธอกับพ่อสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ เธอสังเกตว่าตั้งแต่วันที่เธอเรียนจบ สายตาพ่อที่มองเธอเปลี่ยนไปทั้งๆที่เป็นลูกนอกสายตาพ่อตลอดมาค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน เธอมีประสบการณ์มากมายที่เธอต้องเจ็บปวดค่ะ เจอทั้งคนพูดตลบตะแลง พูดเอาดีเข้าตัว บางทีก็พูดแบบน้ำกลิ้งบนใบบอนเพื่อเอาตัวรอด เธอจึงมักนึกถึงความหมายของคำว่าสัจจะที่พ่อของเธอเคยบอกความหมายไว้ก็ต้องยอมรับนะคะว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไป สังคมให้ความสำคัญกับวัตถุ และผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องมากขึ้นค่ะ จนละเลยกับ การรักษาสัจจะสัญญาใดๆ โดยไม่คำนึง หรืออาจจะลืมคำนึง ถึงผลกระทบต่อผู้อื่น เช่นเหตุการณ์หนึ่งในที่ทำงานของพี่เองค่ะ พี่มักไปทำงาน แต่เช้าเลยทุกวัน เพราะบ้านพี่ไกลนะคะ จึงต้องรีบออกเดินทางแต่เช้า วันหนึ่งน้องโอเปอเรเตอร์ไหว้วานให้รับสาย ลูกค้าหญิงคนหนึ่งค่ะ ลูกค้าคนนี้เดือดดาลเรื่องที่ เลยกำหนดส่งสินค้าให้เธอถึงสามวันแล้ว พี่เองอยู่ฝ่ายผลิต จึงได้แต่รับปากว่า จะช่วยประสานงานแผนกส่งสินค้าให้ เมื่อเธอใจเย็นลง เธอเล่าว่า เธอท้ากับคุณพ่อของเธอไว้ ว่าบริษัทนี้ จะสามารถส่งสินค้าวันเปิดตัวให้เธอได้แน่นอน แต่เมื่อคำท้าของเธอผิดพลาด เธอจึงโกรธมากค่ะ ตอนนั้นทำให้พี่นึกถึงสัจจะสัญญา จึงเข้าใจถึงความรู้สึกของลูกค้าหญิงคนนี้ค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าหญิงคนนี้โทรมาแจ้งว่า เธอได้รับสินค้าแล้ว ตอนนั้นดีใจค่ะ ที่สามารถประสานงานให้เธอได้รับสินค้า จนสำเร็จนะคะ แต่นอกจากนั้นเธอบอกว่าเธอตั้งใจจะโทรมาขอบคุณ และขอโทษ พี่เองนะคะ เพราะว่าเธอเพิ่งทราบว่าพี่อยู่ฝ่ายผลิต ไม่ได้อยู่ฝ่ายแผนกจัดส่ง พี่ตอบมาว่าไม่เป็นไร บริษัทคือบ้านหลังที่สองของพี่ ถ้าคนในครอบครัวในบ้านหลังนี้ทำผิด
เราทุกคนก็ควรจะมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบอยู่แล้ว
แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆตามมาค่ะ พี่มาทราบภายหลังว่า คุณพ่อของลูกค้าหญิงคนนี้ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทที่พี่ทำงานอยู่ค่ะ โชคดีมากที่เรามีโอกาสได้แก้ไข ทันเวลา ก่อนที่คุณพ่อของเธอจะเสียความเชื่อมั่นต่อองค์กรนะคะ ก็เห็นได้ว่าการผิดสัจจะสัญญาของแผนกจัดส่งนะคะ ที่จะส่งสินค้าเปิดตัวตามเวลาที่กำหนด ที่ให้กับลูกค้าไว้ มันสามารถสร้างผลกระทบไปในวงกว้างได้จริงๆนะคะ และอาจจะทำให้ศรัทธาต่อองค์กร มลายหายไปได้เลยค่ะ และศรัทธาเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เรียกคืนกลับมาได้ยากมากๆค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี เจ็ด ขอส่งท้าย อี พี เจ็ด นี้ด้วยโอวาทธรรมของ ท่านพุทธทาสภิกขุนะคะ ท่านเคยกล่าวไว้เกี่ยวกับสัจจะและความถูกต้องไว้ ว่า จะต้องมีสัจจะ คือความจริงต่อตัวเอง ซื่อตรงต่อตัวเองก่อน แล้วก็จะทำการซื่อตรง ต่อผู้อื่น อย่ามีความรู้สึกว่าใครผิด ใครถูก มีความรู้สึกแต่ว่าอะไรผิดหรืออะไรถูก ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ